สวัสดีครับ ผมชื่อซันนะ ใครน่ะเหรอ ก็คนที่กำลังเดินน่ารักน่ารักอยู่ตรงนี้ไงล่ะครับ
ซัน
ส่วนเนี้ยก็เป็นเพื่อนผม ไอเอิร์ธเพื่อนสนิทผม หนุ่มฮอตหน้าตาดีที่สาวๆอ่ะก็ต่างเทใจให้มัน อืม แต่ก็หล่อจริงแหละ ผมถึงได้ไปชอบมันไง
ว่าไง
ปิดเทอมเป็นไงบ้างวะ
พวกก็เฉยๆอะแล้วมึงอะ
ก็ไม่มีอะไรเป็นพิเศษป่ะ
ปิดเทอมโคตรน่าเบื่อเลย
เออ เฮ้ยมึง มันดูผู้หญิงคนนี้ของกูดิ แม่งโคตรงี่เง่าอ่ะ
ทำไมอะ พวกเขาก็น่ารักดีนะ
กูอ่ะไม่ค่อยชอบคนอะไรแบบนี้เลยว่ะโคตรน่ารำคาญ กูมีวิธีทำให้กูเลิกคุยกับเขาป่ะ
คือมึงจะให้กูสอนวิธีเลิกคุยกับผู้หญิงคนนี้
ใช่
ฝันไปเถอะมึงอะ
เอาไอ้เหี้ย คู่กูดีๆก็ได้ป่าวะ
เออเออเออได้ได้ได้แต่มึงต้องทำตามกูนะเว้ย
เอิร์ธเดี๋ยว เดี๋ยวเอิร์ธ เรากลับมาเป็นเหมือนเดิมได้ไหมเอิร์ธนะเอิร์ธนะ
เราพอแล้วแก้ม แกงี่เง่าเกินไปว่ะ
เรากลับมาเป็นเหมือนเดิมก็ได้ปะวะ เราพร้อมจะเปลี่ยนตัวเองเพื่อแกเลยนะเว้ย
แก้ม เราบอกแกกี่รอบแล้วว่าอย่าทำตัวแบบนี้อีก ไป
มึงทำอะไรของมึงวะ
กูว่าทำตามที่มึงบอกไงวะ
ไอ้ควายมันแรงเกินไปเว้ยเพื่อน
มันแรงเหรอวะ
แรงดิ
กูว่าไม่แรงนะ
มันแรงไปสำหรับคนที่คุยคุยอยู่แล้วก็เลิกคุยเว้ย โอ้
เอ้า
ไงมึงทำไมนั่งคนเดียวอ่ะเอิร์ธอ่ะ เป็นไรเนี่ยทำหน้าบึ้งเหมือนเจ้าของไม่รักเลย
ก็เจ้าของไม่รักไง
ทำไมอ่ะเป็นไรเล่าให้กูฟังได้นะ
ก็ไอเอิร์ธมัน
ชื่อนี้อีกแล้ว มึงอ่ะยังจะไปต่อกับมันอีกเหรอวะ
ก็คงงั้นมั้ง
เนี่ยถ้ามึงชอบแบบนี้ไปเรื่อยๆใช่ปะแล้ววันหนึงมันมีแฟนขึ้นมาคนที่เจ็บก็คือมึงนะเว้ยซัน ก็มึงไม่ยอมถอยคนที่เจ็บก็คือมึงที่กูพูดเนี่ยเพราะกูเป็นห่วงมึงนะเว้ย
เป็นห่วงกูเท่ายูหรือเปล่า
จะไปเท่าได้ไงกูก็ต้องเป็นห่วงอยู่มากกว่าอยู่แล้วปะวะ อ๋อเออกูไปและคุยนานแล้วลืมไปว่าตรงเนี้ยมันเป็นที่นั่งของเพื่อนสนิทมึงไปละ
ซัน
ว่าไง
กูไม่ได้ที่ปรึกษา
ถ้าเป็นเรื่องกีดกันอีกกูไม่เอาด้วยนะ
เฮ้ยไม่ใช่ คือว่า กูชอบเทียวอะ
เทีย
ซินเทียไงนั่งอยู่ข้างหลังอะ
อ๋อซินเทีย
เฮ้ยอึ้งเลยเหรอ
อึ้งดิ มึงเคยชอบใครเป็นตัวเป็นตนที่ไหนอะ
เฮ้ยซัน อุ้ยร้อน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 
โอ๊ยอีกแล้ว
ครับท่านที่ปรึกษา
โอ๊ยแล้วครั้งนี้มึงมีอะไรอ่ะ
คืองี้นะครับท่านคือกับผมอ่ะได้ทำการจีบเขาเรียบร้อยแล้วก็ว่าจะขอเป็นแฟนเลยป่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยว มึงอย่าเวอร์ มึงเพิ่งขอจีบเขาเองนะ มึงไม่คิดบ้างเหรอว่าฝ่ายหญิงอ่ะจะไม่ชอบมึง
คือไงวะไม่เข้าใจวะ
คือมึงเพิ่งขอจีบเขาไปแล้วมึงจะคบเลยตอนนี้ มึงไม่เคยคิดเลยเหรอว่าฝ่ายผู้หญิงอ่ะจะชอบมึงกลับบ้างหรือเปล่า
แค่เนี้ยนะ
เออแค่นี้ดิให้กูเอาแค่ไหนอ่ะ
แค่ได้แค่เขาก็มีความสุขแล้ว
แบบเอ้ยอย่างที่กูบอกมึงอย่าลืมคิดดีๆนะว่าฝ่ายหญิงอ่ะชอบมึงบ้างหรือเปล่า
ครับท่านที่ปรึกษา
เออแล้วกูกินได้ยังเนี่ย
ไหนกินละ
ไก่
กินไปเลย
โอ้
เฮ้ยซัน
ว่าไง
กูลองทำตามที่มึงบอกแล้วนะ
อือฮึ
มึงอยากฟังเปล่า
อยากดิ
อย่างแรกเลยนะเว้ย กูต้องขอบคุณมึงมากเลยนะเว้ย
ขอบคุณกูทำไมอ่ะ
ที่มึงทำให้กูมีแฟนไง
อ๋อ ดีใจกับพวกมึงสองคนด้วยนะ
ซัน
กูจะเลิกชอบแม่งแล้ว
ที่มึงพูดออกมาแบบเนี้ยแสดงว่ามึงมั่นใจใช่ไหมวะ
กูมั่นใจคนอย่างกูอ่ะพูดแล้วแล้วไม่คืนคำ
ซันจะทำได้จริงๆหรอ ไม่ใช่ว่าเราไม่เชื่อนะ แต่
มึงชอบมันมาตั้งสามปีสี่ปีนะเว้ย ถ้ามึงจะมาตัดใจตอนเนี้ยกูว่ายากว่ะ
เล่มไหนวะเนี่ย เอ่อ หน้าผมมีอะไรติดหรือเปล่าครับ
ไม่มีครับขอขอโทษครับ ชอบมากอ่ะก็ไม่ได้แปลว่าเลิกชอบไม่ได้นะเว้ย
เออ
พี่ซัน ตรงนี้ค่ะ
สวัสดีน้องเอิญ
สวัสดีค่ะพี่ซัน
รอนานไหม
ไม่นานค่ะไปกันเลย
เฮ้ยมึง
ผู้หญิงคนนี้คือใคร
คือหนูเป็นคนคุยของพี่ซันค่ะ
อ๋อ คือมึงจะมีคนคุยแล้วไม่บอกกูเลยใช่ปะ
มึงอย่ามาถามอะไรเซาซีได้ปะกูจะมีคนคุยหรือไม่มีมันใช่เรื่องที่กูต้องบอกมึงไหม
มึงต้องบอกกูดิวะมึงเพื่อนกูนะ
พี่เอิร์ธคะ อย่าหาว่าหนูสอดรู้สอดเห็นเลยนะคะ แต่ว่าพี่กำลังทำตัวห่วงก้างอยู่ มันดูออกอะค่ะ หนูว่าหยุดทำเถอะค่ะ เห็นแล้วรำคาญตา
เฮ้ยน้องว่าไงนะ
คือถึงหนูจะเป็นคนคุยของพี่ซัน แต่พี่ก็ไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรนี่คะ อีกอย่างพี่ซันไม่จำเป็นต้องเอาทุกเรื่องไปบอกพี่ เพื่อนกันเขาไม่ทำแบบนี้ค่ะ หรือนอกจากว่า พี่จะชอบเพื่อนสนิทของตัวเอง ไปกันเถอะค่ะพี่ซัน
ไปกันเถอะ
ไปกันเถอะเพื่อน
พี่คะ หนูว่าพี่ลองไปถามตัวเองดูอีกทีดีกว่านะคะว่าพี่คิดไงกับพี่ซันหนูพอจะมองออกอยู่อะค่ะ
เนี่ย วันเนี้ยสายพวกมึงเลยเนี่ย
เราขอโทษได้ไหมล่ะวันเนี้ย งั้นวันนี้เราขอนั่งกลับมาด้วยนะ
ได้ดิ
วันนี้กินไอ้นี่ไหม
กูไม่ไป
เฮ้ยวันนี้กูเรียนไม่รู้เรื่องเลยว่ะครูแม่งสอนอะไรก็ไม่รู้ช่วยติวกูหน่อยดิ
มึงหาคนอื่นติวแทนได้ไหม
เฮ้ยวันนี้หัวเรามากลับกับกูไหม ไอ้ซัน
ฟัน
เฮ้ยซัน เฮ้ยมึงเป็นอะไรอ่ะ ซันเป็นอะไรก็บอกกูดิวะ
มึงเลิกมาเซาซีกูได้ไหม
เฮ้ยซันกูขอร้องเถอะมึงเป็นอะไร
พอแล้วกูไม่อยากยุ่งกับมึงแล้วอ่ะ
เพราะอะไรวะ
ก็กูอ่ะชอบมึงแต่มึงเคยบอกไว้มึงอ่ะไม่ได้ชอบผู้ชาย
คือมึงจะบอกว่ามึงชอบกู
ใช่กูชอบมึงแต่กูจะ move on จากมึงแล้ว
เฮ้ยซันกูไม่รู้ว่ะช่วงนี้มึงเป็นอะไรมึงเริ่มตีตัวออกห่างจากกูอ่ะ
เห็นไหม สุดท้ายแล้วอ่ะมึงก็เกลียดกู
เฮ้ยซันไม่ใช่อย่างนั้น เอางี้ กูขอเวลาทบทวนหน่อยได้ไหม
หนึ่งสัปดาห์กูให้มึงหนึ่งสัปดาห์พอไหม
พอ
ถ้าหนึ่งสัปดาห์นี้กูยังไม่ได้คำตอบ มึงกับกู ตัดเพื่อนกัน
เออกูขอแค่หนึ่งสัปดาห์
เอิร์ธมีอะไรเปล่าอยู่ทำไมอ่ะ
เราเลิกกันเถอะ
ทำไมอ่ะเอิร์ธ เป็นเพราะซันใช่ไหม
เคียร์รู้ได้ไงอ่ะ
ก็เราเห็นเอิร์ธเปลี่ยนไปตอนเอิร์ธไม่มีซันอ่ะ
แล้วเคียร์โอเคใช่ไหม
อืมเราโอเค แล้วก็ไม่คิดว่า จะมีวันนี้เหมือนกัน
ขอโทษนะที่ทำให้เคียร์เสียเวลากับเรา
ไม่เป็นไรเอิร์ธเราเข้าใจ แล้วก็ ขอบคุณเอิร์ธมากนะที่ทำให้เรามีความสุขในช่วงเวลาสั้นๆงั้นถ้าไม่มีอะไรแล้วเราขอตัวกลับก่อนนะ
ที่เราต้องเดินแยกทาง ก่อน
เราเลิกกันเถอะ
บอกลา
เป็นเพราะซันใช่ไหม
อย่างที่
เคียร์รู้ได้ไงอ่ะ
ผ่านมา
ก็เราเห็นเอิร์ธเปลี่ยนไปตอนเอิร์ธไม่มีซันอะ
ชั่วกัน
แล้วเคียร์โอเคใช่ไหม
เราโอเค
ไม่ฝันว่า
ขอโทษนะที่ทำให้เคียร์เสียเวลากับเรา
กันแล้ว ทำใจ จากกันแสนไกลเจ้า นั้น
สรุปแล้วชอบหรือไม่ชอบ เห็นไหมสุดท้ายแล้วมันก็ไม่ได้ชอบกู
เฮ้ยมึงอย่าเพิ่งคิดเองเออเองดิ กูกำลังจะบอกมึงอยู่นี่ไง
แล้ว
หลังจากเนี้ย มึงไม่ต้องพยายามเพื่อกูอีกแล้วนะ
หมายความว่าไง
กูจีบ
ฮะ
กูจีบ
เดี๋ยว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 มันเนี่ยนะจะจีบมึง
อืมมันบอกกูอย่างนั้นอ่ะ
มันต้องผีเข้าแน่ๆเลยว่ะจู่ๆคิดจะจีบมึงก็จีบง่ายๆแบบเนี้ยเนี่ยนะ
คือเมื่อวานอ่ะกูบอกความรู้สึกในใจไปเว้ย
อืม
กูว่ามันน่าจะรับตอบตามมารยาทมันนั่นแหละ อีกอย่างคนอย่างมันอ่ะจริงใจกับใครได้ที่ไหนวะ
ก็มึงอะเป็นเพื่อนสนิทมันมึงก็น่าจะรู้จักมันดีมากกว่าใครปะวะ
นิสัยของไอ้เหี้ยนั่นนะเป็นคนเจ้าชู้กันแล้วไม่ป้อนหน่อยไปทั่วมั่วไปหมดรักใครก็ไม่จริงต่อให้จริงก็ไม่เกินสองเดือนหรอกไอ้ควาย
ห้องสมุด แต่เท่าที่กูรู้จักมันมานะกูว่ามันเป็นคนที่ชัดเจนกับความรู้สึกตัวเองมากเลยนะเว้ย ที่มันพูดออกมาแบบนั้นแสดงว่ามันต้องคิดมาแล้วแหละ
งั้นมึงรอดูได้เลยพรุ่งนี้ว่าจะเป็นยังไง
เออกูรอดูแน่ ขยันดิ
โอเคโอเคโอเค งั้นรีบไป แค่นี้ก่อนนะ
อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ย ใครเนี่ย จะรีบไปไหนหรอ รีบไปหาซันหรือเปล่านะ
เดี๋ยว
ถ้าใช่แล้วจะทำไม
ซันนี่ก็เก่งนะ เอาเพื่อนทำผัวได้ด้วย
ใช่ ถ้าอีซันหน้าไม่ด้านพอเนี่ย เอาเพื่อนทำผัวไม่ได้หรอกนะ มึง แต่กูก็อยากถามอีซันเนาะว่าสะกดคำว่าอายอ่ะเป็นไหม
โอ๊ย มาองมาอายอะไรมึง เชยและ เป็นซุปนี่มา
แก้มอย่าพูดแบบนี้นะเราไม่ชอบ
ทำไมแก้มจะพูดไม่ได้ ในเพื่อนเป็นคนแย่งเอิร์ธไปอ่ะ
ซันไม่ได้แย่งเอิร์ธ เป็นเพราะแก้มแหละที่ทำตัวแบบเนี้ย
ทำไมอ่ะเอิร์ธ อีซันมันดีกว่าแก้มตรงไหนอ่ะ ทำไมต้องไปแพ้ผู้ชายแบบมันด้วย
ซันเป็นทุกอย่างแก้มแบบไม่ดีเองจบนะ
มึง
ทำไมมึงมาช้าจังวะ
มีเรื่องนิดหน่อยวะ
เรื่องอะไรอ่ะ
เออกูไปเจอโจทย์เก่ามาเฉย
อืมจดเก่ามีจดเก่าด้วยเหรอ
ก็คนที่กูบอกเลิกคุยกันไปหลายๆคนนั่นแหละ
มันมีเยอะนะเนี่ย
ไม่คนที่เราหมายถึงคือ คนที่มาชอบว่าซันให้เราฟังอ่ะ
อ๋อ
ไปดีกว่าไป เฮ้ย มาฟังเพลงนี้
ก็จะดีไหมถ้าฉันและเธอจะลองขยับเรื่องราวถ้าหากฉันไม่ขอเป็นเพื่อนจะเหมือนเก่าจะยอมรับไหม ถ้าวันพรุ่งนี้จะเรียกเธอว่าแฟนก็จะดี
เป็นไง พอไหม
ก็ใช้ได้นะ
งั้นเราตกลงกันไหม
ตกลงอะไร
ตกลงว่าเราจะเป็นแฟนกันนะ
ไม่เอาดีกว่า
นี่ทำไมอ่ะ
เอิร์ธมึงอย่างโง่ดิมาขนาดนี้แล้ว
ไอ้ยพูดแล้วนะ ห้ามคืนคำนะเว้ย
เออไม่คืนคำหรอก
ซัน
ว่าไง
ซันเคยได้ยินประโยคนี้ปะ
ประโยคอะไรเหรอ
ที่บอกว่าถ้าโลกนี้ขาดดวงอาทิตย์ไปก็คงจะหนาวตายแน่
ซันเคยได้ยินนะ ถ้าโลกนี้ขาดดวงอาทิตย์ไปอ่ะซันว่า โลกคงหนาวตายแน่
ๆโลกคงหนาวตายแน่เลย เอิร์ธก็เหมือนกับโลกอ่ะ
ๆทำไมอ่ะ
ขาดซันไปเอิร์ธก็คงอยู่ไม่ได้
เล่นบ้าอะไรเนี่ย
เฮ้ยไม่โรแมนติกเหรอ
โรแมนติกอยู่ซันหยอกเล่น
ขอบคุณนะเว้ยที่เข้ามาเป็นส่วนหนึ่งของในชีวิตเราอ่ะ
ซันก็ขอบคุณเอิร์ธเหมือนกันที่เข้ามาอยู่ในชีวิตซัน
เอ่อ หน้าผมมีอะไรติดหรือเปล่าครับ
ไม่มีครับ ขอขอโทษครับ
ผมว่าผมชอบมันมานานแล้วอะ
ก็จะดีไหมถ้าฉันและเธอจะลองขยับเรื่องราวถ้าหากฉันไม่ขอเป็นเพื่อนจะเหมือนเก่าจะยอมรับไหม ถ้าวันพรุ่งนี้จะเรียกเธอว่าแฟน